สวัสดีครับทุกคนผมนิก NKinJapan ครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาเปิดภาคต่อจากครั้งที่แล้วแล้วกันนะครับ วันนี้ครับผมก็ได้การ์ด OP5 นะครับแพ็คแยกมาทั้งหมด 24 ซองนะครับ ซึ่งผมก็ไปซื้อมาจากนัมโกะครอสโตที่ H5 นะครับ แล้วเขาก็ให้ซื้อได้แค่คนละ 12 แพ็คเท่านั้นเองครับ วันนี้ผมไปกับเพื่อน 2 คนก็เลยได้มา 24 แพ็คนะครับ ถ้าใครดูจากคลิปที่แล้วนะครับที่ผมเกลือมากๆไปแล้วเนี่ยก็น่าจะรู้แล้วนะครับว่ามันไม่สามารถซื้อแบบเป็นกล่องได้นะครับ เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะไม่ได้การ์ดพิเศษ 1 ใบใน 1 กล่องก็เป็นไปได้เหมือนครั้งที่แล้วที่ไม่ได้อะไรเลยนะครับทุกคน เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ช่วยกันเป็นกำลังใจให้ผมหนักๆหน่อยนะครับ หวังว่าจะแก้มือจากครั้งที่แล้วได้ครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ครับเดี๋ยวผมจะมาเปิดให้ทุกคนดูนะครับว่าแพ็คแยกทั้งหมด 24 แพ็คของ OP5 ในครั้งนี้ ผมจะได้การ์ดดีๆออกมาหรือเปล่าครับ ก็หวังว่าจะมีการ์ด parallel อย่างน้อยออกมาสักใบถึง 2 ใบนะครับ หรือว่าถ้าเกิดจะให้ดีเนี่ยก็ขอเป็นการ์ด comic นะครับ เพราะว่าผมอยากจะได้ comic ของ OP5 มากๆเลยนะครับ โดยเฉพาะการ์ดของลูฟี่ร่างนิกะนะครับ ซึ่งตอนนี้ราคาก็พุ่งไปประมาณ 3-4 แสนแล้วครับ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาลุ้นพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับว่าวันนี้ผมจะได้อะไรบ้างครับ และผมจะสามารถแก้มือได้หรือเปล่าครับ ไปลุ้นกันดีกว่าครับ
ตอนนี้ที่ช่องของผมมีระบบ Super Thanks แล้วก็ระบบสมาชิกแล้วนะครับสำหรับใครที่อยากจะให้กำลังใจหรือว่าสนับสนุนช่องของผมนะครับ ก็สามารถเข้าไปดูข้อมูลได้ที่รายละเอียดใต้คลิปเลยครับ
เอาละครับทุกคนผมไปตัดซองมาแล้วเรียบร้อยนะครับ 24 แพ็คแยกครับ ขอให้ได้การ์ด parallel นะครับ อย่างน้อย 1-2 ใบครับ แล้วก็ถ้าเป็นไปได้อยากจะได้การ์ดลายเซ็นแล้วก็การ์ดมังงะนะครับไปลุ้นกันดีกว่าครับว่าผมจะสามารถแก้มือนะครับ จากความเกลือครั้งที่แล้วของ OP 7 ได้หรือเปล่านะครับ ไปลุ้นกันดีกว่าครับทีละซองครับซองแรกครับทุกคน ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมหน่อยนะครับ หวังว่าจะมีอะไรดีๆออกมานะครับ มาครับซองแรกครับ แหมซองแรกมาก็เกลือเลยนะครับ เป็นการ์ด rare ธรรมดาครับทุกคน การ์ด OP5 เนี่ยมีการ์ดดีๆเยอะมากเลยนะครับ comic ก็อย่างน้อย 3 ใบแล้วนะครับ แล้วก็ยังมีการ์ดลายเซ็นของอาจารย์โอดาอีก 1 ใบครับ ที่ราคาดีๆแพงๆนะครับ แล้วก็ยังไม่หมดเท่านั้นครับ การ์ด SP ที่แพงๆเกินหมื่นก็มีหลายใบนะครับ อย่างเช่นการ์ดของนามินะครับ การ์ดของอุตตะครับ ถึงแม้ว่าผมจะมีแล้วแต่ก็ยังอยากได้อีกนะครับ เพราะว่าเป็นการ์ดที่ราคาแพงเอาก็ไปขายได้ ราคาค่อนข้างดีเลยครับซองที่ 2 ครับ อ้าว ไม่ใช่ parallel <laughs> โอเค ผมว่าผมรู้แล้ว ทุกคนรู้แล้วไหมครับว่าเป็นการ์ดอะไร มันก็เป็นการ์ดที่มี 1 ใบต่อ 1 ลังเท่านั้นเองนะครับ การ์ดนี้ครับ แหม ถ้าเกิดว่าเป็นการ์ดที่มีลายเซ็นก็จะดีครับ แต่ดูจากทรงแล้วการ์ดนี้น่าจะไม่ใช่การ์ดที่มีลายเซ็นครับ มาลุ้นกันครับว่าจะเป็นของใครครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับ มาครับ 1 2 3ชึบนี่ครับเป็นการ์ดพิเศษนะครับเป็นการ์ด ครบรอบ1ปีของการ์ด One Piece นะครับซึ่งใบนี้ผมมีแล้วครับน่าเสียดายนะครับถ้ามีลายเซ็นอาจารย์โอดะเนี่ยใบนี้ราคาขึ้น 200,000 เลยนะครับแต่ใบนี้ไม่มีลายเซ็นครับผมขอตีให้อยู่ที่ราวๆประมาณ 1,200 เยนก็แล้วกันนะครับ จริงๆเราได้ใบนี้มาก็โชคดีนะครับเพราะว่าใน1ลังเนี่ยมันมีแค่ใบเดียวเท่านั้นครับทุกคน เนี่ยครับ ก็ถือว่าโชคดีแล้วกันนะครับถึงแม้ว่าจะไม่ใช่การ์ดที่ราคาแพงอะไรครับอย่างน้อยก็ได้มาครับขอไปใส่ซองก่อนแล้วกันนะครับ โอเคใส่ซองมาแล้วเรียบร้อยครับเสียดายนะครับทุกคนถ้ามีลายเซ็นนะแหม ป่านนี้กรี๊ดไปแล้วครับ <laughs> มาลุ้นกันต่อดีกว่าครับซองที่3ครับ แต่อย่างน้อยก็ยังได้การ์ดอะไรดีๆออกมาสัก1ใบนะครับ อันนี้ไม่มีอะไรนะครับเป็นการ์ดธรรมดาครับ โอ้มีการ์ดของซาโบนะครับซึ่งใบนี้ที่เป็น parallel ก็ไม่ได้ราคาแพงอะไรเท่าไหร่แล้วนะครับอยู่ที่ประมาณหลัก 2,000 กว่าเยนเท่านั้นเองครับ จบไปแล้ว3ซองครับมาดูครับซองที่4สำหรับกองแรกครับ ชึบ ก็ยังอยากให้มีการ์ดพิเศษอีกนะครับ อันนี้เป็นการ์ดอีเวนต์ธรรมดาครับไม่ได้มีอะไรพิเศษครับ นี่ครับหมดไปแล้วครับ4ซองแรกกองแรกครับผมก็ได้การ์ดครบรอบ1ปีที่ไม่มีลายเซ็นมานะครับก็ยังถือว่าได้ครับเดี๋ยวเราไปลุ้นต่อดีกว่าครับ แต่จริงๆใบนี้นะครับถ้าสมมติว่าตอนผมเปิดแล้วผมดูจากข้างบนก่อนนะครับ ดูจากแค่เนี่ยผมอาจจะ กรี๊ดก็ได้นะครับ เพราะว่าใบที่มีลายเซ็นกับไม่มีลายเซ็นข้างบนมันเหมือนกันเลยครับมันจะต่างแค่ข้างล่างตรงที่เป็นสีดำกับสีทองตรงเนี้ยครับ ถ้าเปิดตรงนี้มามีกรี๊ดเหมือนกันนะครับทุกคน เสียดายครับดูจากด้านข้างครับมาครับลุ้นกันต่อครับ ชึบ อันนี้เป็นการ์ดอีเวนต์ธรรมดานะครับ ไม่ได้มีอะไรครับ ซองถัดมาครับ แต่ถ้าเกิดว่าได้การ์ดใบนี้มาแล้วแสดงว่าน่าจะไม่มีการลายเซ็นออกแล้วป่ะครับเพราะว่าถือว่าออกไปแล้วครับทุกคน ก็น่าคิดเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ไม่มีอะไรครับ อย่าบอกนะครับว่าผมจะจบโดยการได้การ์ดครบรอบ1ปีแบบที่ไม่มีลายเซ็น ใบเดียวครับเพราะตอนนี้ SR สักใบก็ยังไม่ออกมาเหมือนกันครับ มาลุ้นกันต่อครับ มาครับชึบ จะมีการ์ดพิเศษออกมาอีกหรือเปล่าครับไม่มีนะครับเห็นการ์ด leader ครับล็อตนี้การ์ด leader สีเขียวเป็นของใครครับผมก็จำไม่ได้แล้วนะครับ เป็นของ โรชินันเต้นะครับ แล้วก็การ์ดแรกของเบโลเบตตี้ครับ ซองที่8แล้วครับทุกคนซองสุดท้ายของกองที่2ผ่านไปเร็วมากๆเลยนะครับ ยังหวังว่าจะมีอะไรดีๆเพิ่มอีกสักหนึ่งใบนะครับ ไม่มีครับเป็นการ์ด rare ครับทุกคน นี่ครับ หมดไปแล้วครับ8ซอง8แพ็คครับ ก็ได้การ์ดครบรอบ1ปีมาแค่ใบเดียวนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อดีกว่าครับทุกคนซองที่9แล้วครับ ชึบ ก็ยังไม่มีอะไรนะครับ เป็นการ์ด rare ธรรมดาครับ ปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดสมมติผมซื้อมาเป็นกล่องแล้วผมได้การ์ดใบนี้มานะครับ มันจะมี การันตีนะครับว่าจะได้การ์ดพิเศษอีกสักหนึ่งใบครับ เพราะว่านี้เป็นถือว่าเป็นการ์ดใบพิเศษนะครับ เหมือนกับการ์ด special กับ leader ครับ แต่นี่เราไม่ได้มาเป็นกล่องครับ ผมก็เลยไม่รู้ว่ามันจะมีการ์ดพิเศษให้ผมอีกหนึ่งใบหรือเปล่านี่สิครับ มีการ์ด leader สีเขียวของโรชินันเต้อีกแล้วหรือเปล่าครับเนี่ย ของโรชินันเต้ครับ อันนี้น่าจะมาจากคนละกล่องนะครับ เพราะว่ากล่องเดียวกันน่าจะไม่มีการ leader ของตัวละครเดียวกันนะครับ มาลุ้นกันต่อครับ ซองที่เท่าไหร่แล้วครับ10แล้วมั้งครับ โอ้การ์ด leader มารัวๆเลยครับ สีแดงหรือว่าจะเป็นของซาโบครับ อันนี้ก็เป็นซาโบใบที่2นะครับ สงสัยจะมาจากคนละกล่องแน่ๆเลยครับ ผมได้การ์ด leader มา2ใบของโรชินันเต้2แล้วก็ของซาโบ2นะครับ ยังไงกันครับเนี่ย มาครับซองสุดท้ายของกองที่3แล้วครับ น่าจะซองที่12แสดงว่าเมื่อกี้ซองที่11แน่ๆเลยครับ ชึบ ก็ยังไม่มีอะไรเลยนะครับ SP สักใบก็ไม่ออกมาครับ โอ้เหนื่อย <laughs> พูดไม่ออกไปลุ้นกันต่อครับ แต่จริงๆนะครับการ์ดหลายๆใบของ OP5 ผมก็ได้มาค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ สุ่มแพ็คแยกอาจจะไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ครับ หรือว่าผมจะเก็บเงินไปสุ่มเป็นซองสุ่มที่ราคาแพงขึ้นหน่อย แต่ว่ามีการ์ด comic หรือว่าการ์ดลายเซ็นดีกว่าไหมครับทุกคนทุกคนคิดว่าไงลองพิมพ์คอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับ เนี่ยครับพอเวลาเรามาสุ่มซองแยกแล้วถ้าเกิดได้การ์ดที่แบบไม่ใช่การ์ด comic หรือการ์ดแพงๆมันก็จะแบบ เป็นการ์ดซ้ำๆแล้วก็การ์ดราคาไม่แพงนะครับหลังๆมานี่ผมก็เลยรู้สึกแบบ สุ่มซองอาจจะไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่แล้วหรือเปล่าครับ แต่เนี่ยครับไม่แน่ครับจับพลัดจับผลูอาจจะได้การ์ดมังงะออกมาก็ได้นะครับลองคิดในแง่ดีครับทุกคน แต่ตอนนี้ <laughs> อย่าว่าแต่มังงะเลยครับขอให้มี SR ออกมาสักใบก่อนแล้วกันครับ อันนี้ก็ยังไม่มีอะไรนะครับเป็นการ์ดอีเวนต์ธรรมดาครับกำลังจะหมดกองที่4แล้วครับ เหนื่อยนะครับเนี่ยสุ่มซองแยก ไม่ค่อยมีอะไรออกมาเลยครับเป็นการ์ดอีเวนต์นะครับ หรือว่าจะเป็นเกลือล้วนๆครับใบนี้ที่ได้มาก็ ไม่ได้ถือว่าเป็นการ์ดที่มีราคาแพงนะครับถึงแม้จะเป็นการ์ดที่หาเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ หนึ่งลังจะมีแค่หนึ่งใบก็ตามแต่ก็ไม่ได้แพงนะครับน่าเสียดายครับ มาอีกแล้วครับเป็นการ์ด leader สีแดง ของซาโบอีกแล้วหรือเปล่าครับเนี่ย อ๋อของเบโลเบตตี้นะครับใบนี้ โอเค แต่ก็ไม่ได้การ์ดพิเศษเลยครับเบโลเบตตี้เมื่อกี้ที่เป็น parallel ผมก็มีแล้วนะครับ ก็ไม่ใช่การ์ดที่แพงอะไรครับ ถึงแม้ว่าจะเป็น parallel ก็ตามนะครับ เราเหลืออีก 8 ซองสุดท้ายครับทุกคนผ่านมาเร็วมากๆเลยนะครับ มีแต่เกลือล้วนๆครับ SR สักใบก็ยังไม่มีให้ผมเลยครับ อ้าว ได้การ์ดพิเศษมาอีกหนึ่งใบแล้วครับทุกคน ของใครครับเนี่ย สีไม่คุ้นเลยครับ ผมเคยได้ไปแล้วหรือยังครับ เอานะอย่างน้อยก็เป็นการ์ดพิเศษนะครับ ดีกว่าไม่ได้อะไรเลยครับ มันลุ้นกันครับว่าจะเป็นการ์ดพิเศษของใครครับ ผมก็จำไม่ได้แล้วครับว่า OP5 มีการ์ดพิเศษของใครบ้างครับ สีมันออกม่วงๆครับทำไมผมไม่คุ้นเลยครับ เคยมีแล้วหรือยังครับเนี่ย อ๋อ ชูก้าป่าวะ ไม่รู้ครับ มาดูกันครับว่าจะเป็นของใครครับ หนึ่ง สองสามชึบ โอ้ ของ Baby Five ครับ เป็น rare parallel ของ Baby Five นะครับ ซึ่งใบนี้ผมยังไม่มีเลยครับ ก็ถือว่าโชคดีนะครับ เพราะว่าได้การ์ดที่ยังไม่เคยได้ครับ แต่จริงๆ ใบนี้ก็ถือว่าราคาไม่แพงนะครับ เดี๋ยวผมขอเอาไปใส่ซองแล้วเดี๋ยวไปเช็คราคากันดีกว่าครับ ใส่ซองมาแล้วนะครับ ก็เนี่ยครับ เป็นการ์ด rare parallel ของ Baby Five นะครับ สวยดีครับ ไปเช็คราคามาแล้วครับ ก็น่าจะเป็นราคาขั้นต่ำนะครับ ของการ์ด parallel ครับ อยู่ที่ราคาประมาณ 1,200 เยนครับ ก็เนี่ยครับ ราคาทั่วไปของการ์ดราคาถูกนะครับ แต่สวยดีครับ ก็จะได้เก็บไว้เป็นหนึ่งในคอลเลกชันนะครับ จริงๆนี่ถือว่าโชคดีนะครับ เพราะว่าได้การ์ดที่มีเป็นการ์ดพิเศษ 2 ใบใน 1 กล่องนะครับ แต่น่าเสียดายครับที่การ์ดพิเศษอีกใบหนึ่งมันไม่ค่อยแพงเท่าไหร่ครับ ถ้าให้เดาคิดว่าน่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับ เพราะว่า 12 แพ็คแยกมันก็น่าจะมาจาก 2 กล่องนะครับ ก็คิดว่าน่าจะใช้โควต้าไปครบแล้วครับ แต่ถ้าเกิดโชคดีอาจจะได้ parallel อีก 1 ใบนะครับ ตอนนี้ก็ลุ้นแค่ SR ก็น่าจะบ้างที่สุดน่าจะได้แค่ SR นะครับ ที่เหลือก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เรามาดูกันไปให้ครบนะครับ สนุกสนุกครับ ไม่แน่นะครับ อาจจะมีการ์ดดีๆ แทรกเข้ามาอยู่ก็เป็นได้นะครับ ต่อครับทุกคนเหลืออีก 6 ซองสุดท้ายแล้วครับ มาครับอุ้ย SR ออกยากจริงๆนะครับ ไม่รู้เขาหยิบให้ผมยังไงหนี SR หมดเลยครับทุกคน อันนี้เป็นการ์ดแรกของโซโลจูโร่นะครับ ใบนี้การ์ดที่เป็น parallel ก็ไม่ได้ราคาแพงนะครับ มาครับทุกคนอีก 5 ซองสุดท้ายครับ จะมีอะไรดีๆออกมาอีกไหมครับอ๋อ SR ใบแรกมาแล้วครับ จะเป็นของใครครับ ผมมี SR ครบหรือยังครับของ OP5 มาครับ หนึ่ง สองสามชึบ ของลบลุจินะครับ ใบนี้ผมมีแล้วครับ เป็น SR นะครับ นี่ครับใบที่เป็น parallel ก็มีแล้วนะครับ ก็ไม่ได้เป็นใบที่มีราคาแพงเหมือนกันครับ ใบที่เป็น parallel ครับ ตอนนี้ก็เหลืออีก4ซองสุดท้ายแล้วครับทุกคน โอกาสที่จะได้ comic นี่ก็ค่อนข้างยากนะครับ จริงๆก็รู้มาตั้งแต่ตอนซื้อมาแล้วครับ <laughs> เป็น SR อีก1ใบครับ ให้เดานะครับ น่าจะเป็นของพีก้าครับ ดูจากมือแล้วนะครับ SR มันมากองอยู่ข้างหลังนั่นเองครับทุกคน มาลุ้นนะครับ จะเป็น SR ของใครครับ 1 2 3 ชึบ ขอโทษครับ อีกใบครับ 1 2 3 ชึบ ของพีก้าจริงๆด้วยครับ ดูจากมือมันก็รู้แล้วครับ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นการ์ดที่เขาไม่ใส่ในใบที่ไม่ถูกรางวัลอยู่บ่อยๆนะครับ การ์ดของพีก้าครับ ตอนนี้ถ้าดูจากทรง1กล่องแล้วนะครับ ควรจะมี SR อีก1ใบถึงจะครบ1กล่องพอดีครับ ไม่รู้ว่าจะมี SR อีก1ใบหรือเปล่านะครับ อีก3ซองสุดท้ายครับทุกคน ไม่มีอะไรนะครับ เป็นซองเกลือครับ เป็นการ์ด rare ธรรมดาของโซโลจูโร่ใบที่2ออกมาแล้วนะครับ2ซองสุดท้ายครับ ชึบ เนี่ยครับเป็น อ้าวเราไม่ใช่ SR <laughs> เอ้ย SR ป่ะวะ อ๋อ SR ครับทุกคนตกใจนึกว่าไม่ใช่ SR โถดีใจเกอร์เลย เห็นสีออกมาอย่างนี้นึกว่าจะไม่ใช่ SR ครับ แต่เห็นขอบเงินสุดท้ายก็เป็น SR นะครับ หรือว่า 12 ซองนี้จะเป็นกล่องเดียวกันหมดเลยป่ะครับเนี่ย เพราะว่าจำนวนการ์ดเหมือนได้มาจาก1กล่องเลยครับ มาครับ SR ของใครครับ 1 2 3 ชึบ ของเอเนลุนะครับ ใบนี้ผมก็มีแล้วเหมือนกันครับ ใบที่เป็น parallel ก็ไม่ใช่ใบที่แพงอะไรนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งใบที่เขาชอบใส่ตอนไม่ถูกรางวัลนะครับ ซองสุดท้ายคิดว่าน่าจะไม่มีอะไรแล้วครับ เป็นการอีเวนต์ธรรมดาครับ แล้วก็จบไปแล้วครับกับการเปิดทั้งหมด 24 แพ็คในวันนี้ครับ นี่ครับทุกคนนี่คือผลลัพธ์ของการ์ด 5 ใบที่ผมได้มาจากการเปิด 24 แพ็คในวันนี้ครับ ก็ต้องบอกว่าการ์ดที่ได้มานะครับก็พอๆกับการ์ด 1 กล่องเลยครับ ถ้าเกิดว่ามีการ์ดพิเศษ 2 ใบก็จะมีการ์ด SR ทั้งหมด 3 ใบทำตามนี้เลยครับ แล้วก็รู้สึกโชคดีนะครับที่อย่างน้อยก็ยังได้การ์ด Baby Five ที่ผมยังไม่เคยได้ครับ แล้วก็ยังถือว่าโชคดีอีกอย่างหนึ่งก็คือได้การ์ดพิเศษ 2 ใบใน 1 กล่องนะครับ นั่นก็คือการ์ดครบรอบ 1 ปีของการ์ด One Piece Luffy ใบนี้ครับ แต่เสียดายที่ไม่มีลายเซ็นอาจารย์โอดะนะครับ ถ้ามีเนี่ยวันนี้จะ complete แบบสุดๆไปเลยครับ ก็เนี่ยครับผลลัพธ์ของวันนี้ครับ ทุกคนมีความเห็นยังไงบ้างก็ลองพิมพ์คอมเมนต์บอกผมหน่อยได้ไหมครับ แล้วถ้าใครชอบดูคลิปแบบนี้นะครับ ดูผมสุ่มการ์ด One Piece ครับ ไปจับฉลากอิจิบังกุจิหรือว่ารีวิวฟิกเกอร์จากอนิเมะเรื่องต่างๆเนี่ยก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็กด Subscribe ให้ช่องของผมด้วยนะครับ อีกนิดนึงก็จะใกล้ 10,000 sub แล้วนะครับ ช่วยกันกดคนละ 1 ครั้งเพื่อเป็นกำลังใจผมหน่อยนะครับ ผมก็ได้ทำคลิปแบบนี้ต่อไปอีกเรื่อยๆเลยครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคน บ๊ายบาย